ตาที่3ถ้าเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือต่อม หรือความเชื่อก็คือต่อมไพเนีย ประตูพัฒนาศักยภาพภายในจิตใจของท่านที่อยู่กลางแกนสมอง ไม่ว่าท่านที่เคยที่ฝึกโยคะมาก่อน หรือว่า เคยปฏิบัติสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรรมฐาน ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเชื่อว่าสามารถเปิดตาที่3ได้ ตามหลักวิทยาศาสตร์บอกได้เลยว่าต่อมนี้จะซ่อนอยู่ภายในเหนือสมองท่าน อยู่บริเวณกึ่งกลางของสมอง ซีกส่วนชื่อซีรัม ซ้ายและขวามีขนาดที่เท่ากันเหมือนเม็ดข้าวเล็กๆมีส่วนช่วยการทำงานของสมองความคิดสร้างสรรค์จินตนาการ ภาพในสิ่งที่เกิดจินตนาการเกิดขึ้นนั่นเอง นี่คือหลักวิทยาศาสตร์ นะครับ ตาที่3ที่ซ่อนอยู่ การฝึกสมาธิเพื่อเปิดต่อมไพเนียบอกได้เลยว่า คล้ายกับการฝึกกรรมฐานนั่นเอง สิ่งต่างๆนั้นมีหลายศาสตร์ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ท่านจะเชื่อศาสตร์ไหนแต่ล้วนแล้วจุดมุ่งหมายเป้าหมายก็เดียวกัน แต่สำหรับสายลายมือกากบาทถือว่าเป็นผู้มีบุญกุศลมาเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างบนร่างกายไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา นะครับนิ้วชี้ท่าทางต่างๆลักษณะลายมือ ฟ้องถึงบุญกุศลวาสนาและสิ่งทุกอย่างที่ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ผู้ที่จะมีตาที่3ก็เรียกว่าสามารถ มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณ อีกมิติ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็เชื่อกันว่าสิ่งต่างๆต้องเป็นตาทิพย์จากสวรรค์ ตาทิพย์จากสวรรค์จะสามารถเห็น วิญญาณร้ายหรือว่าวิญญาณเทพเทวดานะครับชั้นพรหมชั้นไหนก็แล้วแต่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลวาสนาบางคนอาจจะเป็นตาที่สามที่เห็นเฉพาะภูตผีปีศาจ ไม่สามารถเห็นเทวดาได้ สามารถเห็นภูตผีปีศาจและเห็นเทวดาก็ไม่สามารถเห็นเทวดาชั้นสูงขึ้นไปอีกได้ แยกเป็นระดับชั้น การสร้างปัญญาญาณ ปลูกถ่ายจิตวิญญาณใหม่ ใช้จิตยึดเหนี่ยวลมปราณ จะใช้กับวิชากังฟูสมัยก่อนก็ได้นะครับ ชาวจีนเข้าใจสิ่งเหล่านี้มานมนานแล้ว ลัทธิเต๋าลัทธิต่างๆเข้าใจสิ่งนี้มานมนานแล้ว มีตาที่สามเกิดขึ้นมาตั้งแต่โบราณโบราณอยู่แล้ว แต่เรื่องเหล่านี้อาจจะไม่ถูกเปิดเผยมาก็ได้ เรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา มีความเกี่ยวพันมีแรงสั่นสะเทือน เกิดขึ้นภายในจิตใจและสมอง ไม่ว่าจะเป็นชาวประเทศใดก็ตามฝรั่งอินเดีย นะครับผมคนจีนคนไทยก็บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมานานแล้ว มีความเชื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมานาน และจากความเชื่อกลายเป็นเรื่องเล่าและก็เป็นเรื่องที่สัมผัสได้กันแล้วณเวลานี้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆไม่ใช่เรื่องงมงายครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สิ่งเหล่านี้สัมผัสกันมาเยอะแล้วท่านต้องสัมผัสด้วยตัวท่านเอง นะครับในร่างกายก็มีต่อม เยอะแยะมากมายนะครับความสัมผัสความอยากรู้นะครับวิทยาศาสตร์ผสมกับไสยศาสตร์ ก็คือจุดเป้าหมายเดียวกันก็คืออยากจะรู้ในสิ่งที่ ผู้คนไม่รู้นั่นเอง แต่คลิปนี้เรามาพูดเกี่ยวกับทางด้านเรื่องสายมูเตลู ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ตาที่3ถือว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิด อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาสายลายมือกากบาทเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ท่านอาจจะเจอข้อพิสูจน์ นะครับทำให้ท่านเห็นเรื่องราวต่างๆภูตผีวิญญาณเกิดขึ้น ตาทิพย์เกิดขึ้นชาติที่แล้วเป็นเทวดามาจุติของเก่ายังตามอยู่ เพราะว่าเชื่อว่าตานั้นต้องเป็นทิพย์ถึงจะมองเห็น ถ้าตาเป็นบุคคลชนธรรมดาไม่มีทางเห็นแน่นอน ตาต้องเป็นทิพย์ก่อนเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะฝึกให้ตาที่สามเปิดก็คือต่อม ไพเนียเกิดขึ้น ตามหลักวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันอย่างนั้น นะครับแต่ถ้าตามหลัก ไสยศาสตร์หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือตาที่สามนั่นเอง ผู้มีบุญกุศลวาสนาอาจจะเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ว่าไม่ใช่แปลว่ามีบุญ นะครับจะต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบางเรื่องก็ถูกปิดอยู่ การเห็นดวงวิญญาณเป็นเรื่องปกติของคนที่มีตาที่สามผู้มีบุญกุศลวาสนา และไม่ใช่แปลว่าต้องเห็นดวงวิญญาณนะครับ อาจจะต้องเห็น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ล่วงหน้าซิกเซนส์กับเรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องที่มาจากอนาคต ฟังดูแล้วอาจจะ ฟังดูแล้วเวอร์นะครับ แต่บอกได้เลยว่า เรื่องสิ่งที่ท่านไม่เห็น ไม่ได้แปลว่าไม่มีจริง เรื่องวิญญาณนั้นบอกได้เลยว่ามีองค์ประกอบก็คือ รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การสัมผัสกับวิญญาณอาจจะสัมผัสจากทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ชัดเจนเป็นอย่างมาก ตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ผู้คนหรือจิตวิญญาณ หรือว่าวิญญาณต่างๆที่ได้จากลาโลกนี้ไปแล้ว อารมณ์ต่างๆอาจจะเข้ามาทางหูนะครับ เข้ามากระซิบกระซาบ จะเรียกว่าพายกระซิบก็ได้ หรือว่าเข้ามาทางตาเห็นกันจะๆแต่ว่านั่นต้องเป็นตาทิพย์ของเทวดาเท่านั้น แต่ใครบอกว่าเห็นชัดเจนเป็นอย่างมาก อยู่ดีๆเห็นด้วยตาเนื้อเลยนะครับ อาจจะต้องเรียกว่าเป็นตาทิพย์ที่ได้มาจากอดีตชาติที่เคยเป็นเทวดามาก่อน วิญญาณก็คือคน คนก็คือวิญญาณ ถ้าเราละจากสังขารแล้ว ร่างกายก็ดับสูญ แต่จิตวิญญาณเราไม่ดับสูญ สิ่งต่างๆเข้ามานะครับผม อาจจะเป็นการที่ในลักษณะที่สื่อต่อจากภพใหม่ เป็นองค์ประกอบของภพอันหนึ่งถึงอารมณ์ใหม่ ตรงกับจักขุวิญญาณ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ท่านควรใช้วิจารณญาณสังเกตสิ่งเหล่านี้ ถ้าเรารู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ท่านจะได้เข้าใจ การเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีจริง ตาที่สามของผู้มีบุญจะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ที่ไปเยือนนรกมาแล้ว ไปเยือนสวรรค์มาแล้ว ไปเยือนนิพพานมาแล้วนะครับ เป็นความเชื่อตามที่ระบุในตำรา บุคคลผู้นี้บอกได้เลยว่าถือเป็นผู้มีบุญมาเกิด ถึงได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นตาที่สามต้องเป็นผู้มีบุญเท่านั้น ถ้าไม่มีบุญจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ได้ไง ถ้าไม่มีบุญจะโดนปิดมืดแปดด้าน ให้เห็นแต่กิเลสรักโลภโกรธหลง ให้มันหลงมัวเมา ให้มันมีเงินมากๆ เพราะฉะนั้นเงินจะวัดเรื่องบุญกุศลวาสนา หรือตาที่สามไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ไม่ใช่มีเงินจะมีตาที่สามหรือไงนะครับ จะจ้างผู้รู้ผู้สื่อสัมผัสต่างๆ มาเปิดของท่านไม่มีทางครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะต้องเกิดด้วยตัวท่านเอง การฝึกนั่นเอง ด้วยตัวท่านเอง การเดินทางไปสู่ภพภูมิต่างๆ ต้องมีจริงแน่นอน 100% เพราะว่ามิติในโลกนี้มีการซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์ โลกวิญญาณ โลกเทวดา โลกชั้นพรหม และมีการเดินทางไปสู่อีกมิติหนึ่ง เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสิ่งที่ท่านมองไม่เห็น อย่าเพิ่งปฏิเสธ มีกฎของโลกมนุษย์ และทำไมจะไม่มีกฎแห่งโลกวิญญาณ สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นดวงดาวภพภูมิต่างๆ นะครับเราล้วนแต่พิสูจน์มาแล้ว นักวิทยาศาสตร์มีการสำรวจค้นพบดวงดาวต่างๆมีความร้อนเปลวไฟอย่างเปลวนรก เขาวิเคราะห์ว่าเป็นไปตามนั้นนี่คืออาจจะเป็นนรกก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้าเราเชื่อไปตามตำรา เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์บอกได้เลยว่านรกนั้นใหญ่กว่านั้น น่ากลัวกว่านั้น นะครับแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นดังเช่นนั้นหรือเปล่า นะครับก็สัมผัสด้วยตาที่สาม ผู้มีบุญอย่างรู้บุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีบังเกิดขึ้นกับบุคคลตาที่สาม จิตใจแน่วแน่สามารถเดินทางไปภพภูมิต่างๆ สามารถไปอย่างรู้เห็นภพภูมิไม่ว่าจะเป็นแดนนรก แดนสวรรค์ แดน ชั้นพรหมนะครับหรือว่าแดนต่างๆนะครับหรือว่าเป็นแดนมนุษย์ต่างดาว ท่านอย่าคิดว่ามนุษย์ต่างดาวไม่มีจริงนะครับในตำรามีระบุเอาไว้ว่านะครับมนุษย์ต่างดาวมีอยู่4ภพภูมิ นะครับไล่เหตุการณ์นะครับและอายุไขของมนุษย์ต่างดาวก็คือมนุษย์อย่างเรานี่แหละแต่ว่ามีอายุไขที่แตกต่างกัน นะครับบางท่านมีอายุไขยาวนานถึง 20,000 ปีลองไปหาอ่านในตำรานะครับ สิ่งเหล่านี้มีหลักฐาน แต่ไม่หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ เพราะว่า ท่านต้องจากลาโลกนี้ไปก่อน ถึงจะได้รู้จริง นะครับวิญญาณออกจากร่างจะได้รู้ไงนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ทำไมตอนเป็นมนุษย์เองไม่ทำบุญ เองไม่เชื่อ ทำไมตอนมนุษย์เองทำบาปขโมยของวัด ลักขโมยสิ่งของต่างๆ กลายเป็นเปรต และโดนกักขังโดยภพภูมิเหล่านั้น ในเมื่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตาที่สามบังเกิดมีบุญกุศลวาสนาทำไมท่านไม่มอง นะครับและให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วมีแต่ความจริงเกิดขึ้น มองให้เห็น เพราะโลกวิทยาศาสตร์ก็ไม่ต่างกับโลกไสยศาสตร์ เรื่องราวต่างๆก็ยังค้นพบค้นหาเค้นหากับเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นดวงดาว นะครับดวงจันทร์ นะครับหลักวิทยาศาสตร์ก็คล้ายดังเช่นเดียวกัน ก็พยายามค้นหาค้นพบนะครับเพราะว่ามนุษย์เรามีการจัดแจง มีการพยายาม นะครับ ค้นหาค้นพบให้เจอมากที่สุดแต่มีผู้ที่ค้นพบมาแล้วระบุเอาไว้ชัดเจนเราก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้การเดินทางไปสู่มิติต่างๆไม่ใช่จะต้องเป็นไปตามระยะทาง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่าการค้นพบสิ่งเหล่านี้สามารถย่นระยะทาง และมันเป็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับพลังจิต สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้ว มันเข้าใจได้ยากนะครับแต่ว่าตาที่3บอกได้เลยว่า เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้น ในโชคชะตา ท่านได้อะไรบางอย่างมาแล้วเขาเรียกว่าสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ตาที่3โอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับลองพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง นะครับสายลายมือกากบาทเจอกันมาเยอะอยู่แล้ว เรื่องราวเรื่องเล่านะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับตายและฟื้นเส้นวิ่งมาจบเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเราพิสูจน์กันมามากแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับผมเป็นคนดีปฏิบัติทำความดีนะครับปฏิบัติกรรมฐานทำจิตใจแช่มชื่นนะครับสายโยคะก็ปฏิบัตินะครับสิ่งเหล่านี้ก็มีเกิดขึ้น